ไอ้ภูมิตอนที่อยู่ตรงนั้นไอ้ภูมิไม่ใช่ภูมิ ไอ้ภูมิ
ว่าไงพี่
ตอนที่ภูมิอยู่ตรงนี้ภูมิบอกไงนะพี่ตอนออกมาก็คือยังพาซวยกับ
ก็ผมบอกแล้วว่า ไอ้ story เนี้ยเหมือนเป็นจุดชี้วัดของ SMD ว่าจะกลับมาได้หรือว่าจะแย่แย่กว่าเดิม การที่แพ้อย่างเงี้ยก็คือจะแย่กว่าเดิมเพราะว่า ถ้าแพ้ฮิโรชิใน tier gold ก็ไม่ไหวกับแก๊งไหนแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ถ้าวัด tier gold อ่ะฮิโรชิกับเทีย คือแก๊งที่แบบว่า เล่นเล่นโซนบนไม่ไหวอ่ะแล้วตอนนี้เทียเขาเขาพักแล้วอ่ะเขาออกไปแล้วอ่ะ
อืม
มันฮิโรชิมันก็เด้งมาเป็นอันดับสามอ่ะ แต่เรากับไลลักษณ์มันยัง ยังคานกันอยู่ว่า ใครเป็นอันดับหนึ่งแค่ไม่ได้ตีลองตีกันเฉย
แล้วตอนนี้เราฝั่งก็คือฮิโรชิแล้วใช่ปะ
ชื่ออะไรเนี่ยลูกพี่เจมส์เนี่ย
ๆก็ถ้าใน tier gold ตอนนี้ถ้าเอาแบบ ที่มอง
ฮิโรชิกับโอเวอร์นี่คือใครเขาเขาได้สู้กันยังอ่ะ
โอเวอร์ล่าโอเวอร์ชนะมั้งไม่แน่ใจหรือว่าฮิโรชิชนะผม
โอเวอร์โอเวอร์ชนะ
ใช่ก็เท่ากับว่า
โอเวอร์ที่สาม
แต่ตอนนี้ผมว่าทรงฮิโรชิดีกว่า
แต่ถ้าถ้าถ้าในตามเกณฑ์จริงๆอ่ะโอเวอร์ถ้าฮิโรชิยังแพ้โอเวอร์อยู่ก็ยังไม่ได้เป็นเป็นเป็นอันนั้นอ่ะเขาถ้าเขาอยากอยากอันนี้เขาต้องมามาตีแก้แค่นั้นเอง
แต่แต่จริงๆอ่ะตอนเนี้ย SMD อ่อนสุด ถ้าพี่ดู fight ผมไม่นั่งดูมาเหมือนเขาจะแพ้เขาชนะ fight กลางแต่ว่า fight นอกเขาโดนหมดแล้ว fight นอกเขาเขาแพ้อะแล้วพอ fight นอกแพ้ปุ๊บเพื่อน fight fight นอกฮิโรชิมันเกิดหมด มันก็เลยรวมมาตี fight กลางแล้วบวกกับว่า
แล้วมันก็เอา เพื่อนรีเพื่อนได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่
ไฟกลางมันก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาไม่มีปืน
ใช่มันมันแข็งนะฮิโรชิ fight กลางมัน SMD มันปิดไม่ลงใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าถ้ามันปิดลงอ่ะ ต่อให้ชุดหลังมาเติมอ่ะมันมันก็ไม่ไหวอยู่ดีแต่เนี้ยคือตรงกลางก็ยังเคลียร์ไม่จบแล้วบวกกับเซตใหม่ที่มาเติมเพิ่มอ่ะ มันผมว่ามันก็เลยออกมาภาพนี้แต่ถ้าเป็นไดมอนด์เฮดอ่ะมันจะมี เซตพวกผมเซตติ่มแล้วก็พี่ที่วน
พี่เกตเอาเอาให้หน่อยสิบล้านพี่เดี๋ยวผมเอามาก่อนสิบ
สิบล้านใช่ไหมไอ้ไอ้กี้ไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงตอส อันเนี้ยของของคิมที่ช่วยตอนแรกอ่ะสามล้านแต่ว่าให้ไปก่อนสองล้านสี่อันนี้ของคิมนะส่วนส่วนอันนี้นะเรียกอะไร
อ๋อได้ได้ได้ครับ หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับ
โอเคอันนี้ของของคิมนะที่ช่วยแล้วก็อันนี้ก็จะเอาอีกสิบใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งพี่เพิ่งน่าจะเป็นครับเรียกอะไรนะครับ ห้าล้านสี่ กระเป๋าอะไรครับผม
เป่าหนึ่งหนึ่งหกสาม
โหยเมฆมึงแดกแดกเต็มกราฟเลยเหรอน้อง
ครับพี่
พี่เมฆแข่งไปเท่าไหร่ครับพี่เมฆ
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิ
สามล้านครับสามล้าน
โอ้ย
ไอ้ภูมิแดกแดกแดกเต็มเลยมั้งเนี่ย
โอ้น่าจะไม่ต้องแล้วพี่เหลืออยู่สี่แสนละเหลือเหลือแต่ภูมิภูมิล็อกกันได้น้องพี่ขอขายของก่อนเด้อ
ได้ครับ
อย่างงอมเต็กรามห้าเลยสาดไปได้บาคาร่ามา
เออได้มาเก้าแปด เอ็ม เก้า เอ็ม อ่ะ
ถ้า SMD ยังรวมกันเป็นหนึ่งไม่ได้มันไม่มีทางที่จะกลับมาได้หรอก
มึงได้ดูไฟป่ะไอ้ภูมิมันมันมันโดนได้ยังไงวะ
ก็แพ้วงนอกไง
เฮ้ยวงวงนอกคือแบบ
ก็ก็ตอนสุดท้ายอะที่ฮิโรชิกลับมาได้เพราะว่า SMD ปิดไฟกลางไม่ลง แล้วไฟวงนอกฮิโรชิมาเติมมันก็เลยออกมาภาพนั้นฮิโรชิวิ่งมาเติมจากหน้าคุกประมาณสิบกว่าคนอ่ะ
มันไปเอากักก็จริงแล้วแต่ไม่เอาศพออกถูกไหม
ใช่ ต่อให้เอาศพออกผมว่ามันมันจบไฟกลางช้าเกินทั้งที่ฮิโรชิเขามีไม่กี่คนอ่ะแต่ฮิโรชิอ่ะมันแทง SMD สามหนึ่งอ่ะมันปิดในไม่กี่มีดอ่ะคือจบเลย
อืมแต่ตอนแรกเมื่อกี้ส่งมากางเกงขาวเยอะจัดเลยนะ
SMD อ่ะมันมีผมจะบอกว่าแก๊งพี่อ่ะมันคือมันมีสองสายเลือดอ่ะมันไม่ใช่เลือดเดียวกันเหมือนไดมอนด์เฮดอ่ะมันก็ต้องมี
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะมันมีเลือดกากินังกับเลือด SMD อ่ะ
โอ้ยไอ้นี่พูดเหมือนไอ้เขือพูดอีกแล้วนี่
อ้าวก็มันเลือดใครเลือดมัน
อ่าก็คือพอวิ่งผ่านไปเจอเลือดสีแดงกูชุบแล้วเจอเลือดสีสีดำกูไม่ชุบอย่างเงี้ยหรอ
คือมันมันเล่นกันไม่มันไม่กลมอ่ะอ่ามันเล่นใครเล่นมันเพราะว่า
คมเนาะปิดไม่คม
ใช่ฮิโรชิมันคือคนที่
คนดูบอกว่าไอ้ภูมิพูดตรงจุด
สัตว์สัตว์ทาแก๊งเดียวกันอ่ะฮิโรชิอ่ะก็คือ
ต่างคนต่างมีอีโก้เงี้ยหรอ
ใช่ใช่แต่ไดมอนด์เฮดตอนนี้มันก็ตามพี่เกตอ่ะ
รู้ไหมคนคนดูบอกว่าอะไรคนดู donate มันบอกว่าอะไรวะขอนะรอบหน้ารับอย่ารับคน stream เลย stream ไปปุ๊บต้องเอาไฮไลท์กูต้องโหด
ผมเห็นหน้าไฟยังไม่ไฟยังไม่จบอ่ะตะโกนบัฟแล้วไม่ได้มองภาพกว้างที่จะมีคนมาคอยบอกว่าเอ้ยตรงนั้นเรายังโดนอยู่อันนี้มันก็แค่เล่น
แล้วมันแล้วมันไปชุบขึ้นได้ไงวะแปดเก้าคนไม่หลังบ้านหลังบ้านมันไม่ได้ไปทิ้งหลังบ้านมันทิ้งใกล้ๆด้วยนะ
มันมันมาจากหน้าคุก
พี่ดูพี่ดูจาก stream ไอ้เขือคือเล่าตอนแรกอะโอ้โหชิวเลยโอ้โหแบบโยกรอเลยอ้าวไปมาเย็ดแม่ไม่ใช่แล้วว่ะ
ลองดูดิแต่ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นพี่นะพี่ก็จะดูว่าตรงไหนจุดไหนแล้วควรแก้เว้ยแต่ถ้าโลใหม่มันก็ต้องมาจูนกันใหม่อีกทีอ่ะ
ยังไม่ได้ซื้อเลยว่ะเบล
อืมอะไรที่มันอะไรที่มันพลาดก็ลองมาจูนกันตรงไหนที่มันพลาดก็ต้องมาจูนกัน
ต้องแก้ภายในก่อนใช่ไหมภูมิเนาะคิดเหมือนพี่ป่ะพี่ยังคิดอยู่เลยว่าต้องควรแก้ภายใน
ถ้าพี่หาหัวที่ทุกคนเคารพมาคุมแก๊งไม่ได้อะมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อให้หมึกคุมดีแค่ไหนแต่สุดท้ายอีกอีกตี้หนึ่งอะที่เขาไม่ได้ชอบการตัดสินใจของหมึกอะมันไม่ได้พูดไงแต่แค่มันมันไม่ได้เล่นตามคำสั่งขนาดนั้นแต่อย่างของพี่เกตเนี้ยพี่เกตมันพูดพวกผมก็ก็ทำตามอ่ะเพราะว่าทุกคนตัดสินใจแล้วว่าจะให้พี่เกตเป็นคนสั่ง
ไอ้ผมได้เท่าไหร่นะ
ของผมได้สี่ล้าน
เป็นนึงนะพี่ขอดูก่อนน่าจะหมดแล้วป่ะขอให้หมดเถอะไอ้เหี้ยโอ้โหเช่นเหลือหนึ่งเหลือสองเหลือสามไม่ใช่หนึ่งสองสามหรือเหลือสามคนอันนี้สามแสน อันนี้สามแสน
เออเป็นเจ้าของเนื้อครับเอ้ยพี่
อันนี้สี่แสนโอเคไม่หนักมาก ลืมดูแชทล่างอ่ะ
นายขึ้นมาดิเซ็ตของ
โอ้ไอ้เฮียนี่ล้านห้าเฮ้ย
ไอไอบอสก็มือแตกอะไอบอส
ผมโดนไปล้านเดียวพี่ ก็ที่ได้โป๊กเกอร์เมื่อคืนไงเมื่อวานไง
อ๋อ เอ้ยนึกนึกนึกถึงนึกถึงตัวเองตอนที่ตอนที่แทงไอ้ดูไว้กับเอ็มดีเลยกูขายหมูเลยอ่ะพี่ขายหมูเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ทำไมวะ อ๋อที่ เอ็มดีชนะนะ
เออใช่ขายหมูเลยอ่ะ
พี่เกตเอาแค่ ห้าเอ็ม พอพี่ ห้าเอ็ม ครับห้าเอ็ม
ห้าเอ็มใช่ป่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอก
พี่ตอน
บอกพี่
ไม่ใช่
แค่ต้องหาคนที่มา
โตให้
อืม
คุมแล้วสายเลือดกากีนังกับสายเลือด SMD จะทำตามอ่ะ
โอ้มันไม่มีหรอกน้อง
ใช่ไงพี่ก็
เราตัวเอง
ขนาดบอย
ว่าไงตัวเอง
ต้องเลือกพี่ต้องเลือกสักเลือดอ่ะ
ขนาดบอยยกเปลี่ยนเป็น
ตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
มา airdrop เนี่ยมาซื้อของกำลังจะออกไป
อ๋อโอเคเขารอคือไอ้ตอสอ่ะยืมห้า
อืมอืม
เอ็ม ตอสยืมห้า เอ็ม ตอสยืมเงินห้า เอ็ม
ยืมตัวเองดิตัวเองก็ยืมปล่อยไปดิ
ไม่ไอ้ยืมเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวคิมเอามาให้แหละคิมก็บอกอยู่ถ้าไม่พอเอาของคิมไปก่อน
ป่วย
มามามาโดนไปตอสโดนไปยี่สิบ
ไม่ได้
เอ็ม อ่ะยี่สิบกว่า เอ็มอ่ะ
โอ้ งอมเต้
รออะไรล่ะ
โอเคโอเค
เอาง่ายจุดศูนย์กลางของ Diamond Head คือพี่เกตไก่ตั้ม ต่อให้พวกผมจะมีตี้จุยซี่ตี้พันแซดตี้ไอฟิกแยกกันก็จริงแต่สุดท้ายอ่ะ
ตั้งแต่ไอรีโอไปเซตไอรีโอไปนี่โหกึ่มมาเรื่อยๆเลย
พี่พี่เกตสั่งปุ๊บทุกตี้ไม่ว่าจะบ้านจุยซี่บ้านพันแซดบ้านอะไรมันตามกันหมดแต่ของพี่อ่ะ ผมว่ามันเอ๊ะเอ๊ะมันได้ไหมเนี่ย
น่าจะแบบว่าหมึกสั่งเฮ้ยไปข้างหน้าแล้วแบบเอาแบบนี้ดีกว่าปุ๊บอ่าอีกคนนึงมาเอ้ยตรงนั้นมันไม่ดีหรอกไปตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยไอ้นั่นบอกเอ้ยถ้าอยู่ตรงตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
ดีไหมเนี่ย ใช่มันก็เล่น ตาม
สุดท้าย
มันก็กลายเป็นแบบนั้น
ตาม feel ของมันอ่ะ
สุดท้ายมันก็ต้องอยู่อยู่ที่ sense เกมตัวเจ้าของด้วยว่ะผมว่านะเราได้บอกปุ๊บบางทีแม่ง
มัน sense sense เกมมันก็ก็จริงแต่
เซนส์ เกมแม่งไม่มี
sense เกมคนเดียวอ่ะให้เป็นเป็นคนเดียวอะมันมันไม่ได้ไม่ได้ดีหรอกเพราะคนคนอ่ะอย่าลืมนะเขาเล่นตามคำสั่งเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีใครสั่งหรือไม่มีอะไร
อืม
มาละ
มันก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนี่ไงเตงเอาให้ตอนหน่อยห้า
ห้าห้า เอ็มครับพี่
เอ็ม
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งครับครับ คุณรอขายของกันได้น้อง
ได้พี่ได้
ไม่รีบเนาะ
ไม่รีบไม่รีบ
นั่นแหละ ก็ลองดูแล้ว
ถ้าถ้าเลือดพี่มันจูนเข้ากันได้จริงอ่ะมันจูนเข้านานแล้วตอนนี้พี่ก็ต้องเลือก
อย่า
ว่าจะเอาสายสายเลือด เอ็ม ดี แท้หรือสายเลือดกากินัง มันมีแค่สองเลือดแค่นั้นแหละ ตอนเนี้ย
โอ้เฮียหมัดมาเห็นอีกเฮียหมัดอุตส่าห์อยากดูนะ
พี่พี่ก็ลอง พี่ก็ลองไปคุยกับไอ้เขือดิ ลองไปคุยกับไอ้เขือดูว่าจริงไหมที่ผมพูดอ่ะ
ไอ้เขือจะออกแก๊งแล้วไอ้เขือมันจะไปบวชแล้วลาบวชทางธรรมมันแล้ว
เอาง่ายพี่ลองไปถามจริงไหมที่ว่าสองเลือดมันมีสองเลือดในแก๊งอ่ะ
ตัวเอง
หืม
เดี๋ยวไป airdrop คันนั้นเดี๋ยวเอาไปรถเขา
ยังเป็นเศษเหรอไอติมมันมาแล้วนี่แต่ไรยังไม่มา
ไม่ เหรอโอเคงั้นเข้าไปเล่นนี่หว่าเข้าไปเล่นนี่หว่า
ตอนนี้มันมันจะเป็นสายเลือด เอ็ม ดีเยอะกว่า
เออนี่
เพราะอยากรู้ว่าตี้เฟสใครไปเล่นมั่งอ่ะ
ก็จะมี
ไม่ไม่รอบที่แล้วอ่ะสามคนอ่ะที่ได้อ่ะ
โจลินสินมี่
เนี่ยรอบที่แล้วอะนะ
ใช่บ้านไอฟิกมันมาครบตลอด
โอเค
วันนี้บ้านพันแซ่กับบ้านเราค่ะ
กินนั่งริวให้โฮ
พวกกูมากันสามคน
อ้าวถูกไหมพี่เกตตอนนี้ชื่อคนใน line up SMD มีแต่กากีนังเนาะ เลือดมันข้นกว่า SMD แท้ SMD แท้ๆมันเหลือกี่คนเองตอนนี้
โหยที่ยังเหลือยอดไอ้นี่อีกเหรอวะหนึ่งเอ็มหลุดมายังไงวะเนี่ย โอ้ดีเนาะได้นั่นยังได้พอมาช่วยเนาะพี่เนาะไอ้อะไรวะ
ได้นะมาไม่งั้นนะ
โอ้หนักเลยอ่ะ
แม่มันมีสามสิบแปดสามสิบแปดคนทำไมไม่มีสี่สิบคนวะพี่ไม่เข้าใจจะเล่นกันทีหนึ่งอันนี้มันมันคือแบบไม่ได้เล่นเพื่อแบบทีมหรือไม่ได้เล่นเพื่อแบบกระชับมิตรนะมันเล่นเล่นเพื่อหวังหวังผลเลยนะ
ถ้าแพ้ถ้าแพ้ก็งอมยาวแต่ถ้าชนะทรงแก๊งมันจะกลับมาได้ แต่เนี้ยมันแพ้ไงผมว่างอม
ใช่ใช่
ยาวแล้วคราวนี้จะทะเลาะกันด้วย
มันไม่มันมันมันแผ่วมันไม่พร้อมตั้งแต่ไอ้นี่แล้วเว้ยไอ้ตั้งแต่คนแล้วมีรู้ว่ามี story อ่ะ
มารับ
เรื่องอะไร
ครับต่อ
เท่าไหร่ครับเบอร์เบอร์อะไรครับ
ทักไป
เนี่ยแหละยุคยุคเปิดโอกาสให้คนทางบ้านโชว์ฝีมือ ขอมีของนะ อันนี้ล้านห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขสี่เก้าสี่ครับ
ทั้งหมดเป็น สองล้านเจ็ดแสนนะครับ
ใช่ครับ
เลขอะไรนะครับ
สี่เก้าสี่ครับ
ถ้ามันไม่เข้ากันภูมิมันต้องเอาไอ้สองกลุ่มนั้นไปละลายพฤติกรรมเนาะ
มันละลายยากพี่เกตเพราะว่ามันเลือดมันข้นทั้งคู่ไงถ้ามันละลายได้อะมันเข้ากันนานแล้วสองเลือดเนี้ย
เอาตรงๆนะกูยังไม่รู้เลยนะขนาดกูเป็นหัวแก๊งกูยังไม่รู้เลยว่ามันแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอะ
พี่ไอเซตนั้นอะเซตเซต SMD ที่ที่เราเจออะภูมิ ไอเซตแรกอะเนาะที่แข็งแข็งอะ
ใช่ใช่
เซตนั้นอะเซตนั้นอะเซตนั้นอะมัน
ถ้าถ้าพี่ยังหาคนมาเป็นจุดศูนย์กลางแก๊งไม่ได้อะอย่างดับเบิลเฮดพวกผมก็ก็มีตี้ใครตี้มันนะแต่สุดท้ายอ่ะผมมีพวกผมมีจุดศูนย์กลางคือพี่เกตไง
ก็ต้องฟังอะเนาะ
จะจะเลือกทางไหนแต่ถ้าพี่เกตตัดสินใจไปทางไหนพวกผมก็ก็ต้องตามตามนั้นอ่ะ
อืมเข้าใจ
ใช่ของของผมก็มีผมเป็นหัวบ้านพันแซดของตี้ติ่มก็น่าจะมีพวกติ่มพวกอะไรพวกเนี้ยคุยกันที่เป็นหัวบ้าน แต่ว่าไม่ว่าความคิดเห็นสมมุติว่าความคิดเห็นผมสองสองคนไม่ตรงกันอ่ะแต่ถ้าพี่เกตเลือกเลือกไปทางไหนทางหนึ่งพวกผมก็ต้องตาม ถ้าไม่ดีก็ค่อยมาคุยกันอีกทีแต่ของพี่ดูจากทรงตอนจบไม่น่าคุยกันนะ
เจ๊โกะมันมีเรื่องอะไรมาคุยแล้ว
พี่ผมผมมีเรื่องจะคุยเนี่ยไอ้ล็อกพูด
คิวพูด
กูลำบากใจ
กูไม่อยากพูด
อย่าบอกนะ
พี่เจพี่
ว่าไงว่าไง
ไอ
กูไม่ใช่กูดิ
คือพวกคือคิวคุยกันอ่ะไอ้ล็อกมันงอมงอมอ่ะแล้วก็ไอ้ล็อกมันจะงอแงกับ เอ็น ที อาร์ กับไอ้โผอ่ะ แล้วคิวก็จะไปโฮปทาวอ่ะ
อันนี้คือ
คิวโดนป้าป้าบินให้ไปอันแฟร์
อันนี้คือจริงใช่ไหมไม่ได้ปั่นใช่ปะ
พี่ลองฟังเสียงไอ้ล็อกสิ
ไม่ อันนี้จริงใช่ไหมหรือว่าไง ไม่ถ้าถ้า
ไอ้น้องมึงงอมเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรพี่
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
อ้าวไม่ถ้าถ้าอยากไปพี่ไม่ว่าอะไรพี่ก็ไม่ได้ห้ามเพราะถ้าเองอยากไปพี่ก็ไม่ไม่ได้นี่อยู่แล้ว เออ
ครับพี่
ถ้าอยากไปถ้าอยากไปจริงๆพี่ก็ไม่ได้ห้าม อืมเพราะสุดท้าย
แต่มันคือรายการอาจารย์พี่อาจารย์อาจารย์
อาจารย์พ่อมึงอ่ะพ่อมึงตายอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์จากเหรอมึงจากมากใช่ไหมฮะ ฮะจาก
ไม่มีใครทิ้งพี่หรอกพี่เก
จากเหรอ
คือมันไม่มีอะไรทำ
ขี้งอน
เหี้ย
ใครจะกล้าทิ้งพี่ลงเรา
โอ้ยมึงจะไปกันทีไปสามคนเลยเงี้ยเหรอฮะ
มันคือรายการอาจารย์ไงโดนเข้าให้แล้ว
ใช่
อย่างน้อยก็อย่างน้อยข้างกูมีไอ้ชุนอยู่ก็โอเคแล้วถ้ามึงจะไปอ่ะ
ไอชุนบอกว่ามีงานทำซอฟต์แวร์พี่
ไอชนมึงไอชนมึงมึงตัดเมื่อวานมึงไปตัดคลิปมาเหรอน้อง
ครับ
คินเลขอะไรคินดูไบ
ต้องมีแบบเฉีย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 บปะ
คิน เลขอะไร เลขอะไร
ก็พวกผมไม่ชอบข้าวเอ่อใบภูมิ
ก็พวกผมไม่ชอบเข้าวอร์
สู้ไม่ได้หรอวะ
ไอ้สัตว์เพื่อนโดนเพื่อนโดนเดทมา อย่างเฮี้ยเลย พวกผมไม่ชอบ
กี่ใบ
เป็นไงถ้ากูเชื่อมือหมวกทั้งแข่ง SMD นี่กูโดนแดกไปแล้วนะห้าล้านเนี่ย
เมื่อกี้ไม่มีคนรับกับกูอ่ะโอ้โหกูแบบชิลเลยกูแดกแบบสิบสิบกว่าเอ็มอ่ะ
พี่ปะ
พี่ต๊อดหัวหัวเสียจัดเลย
รอรออะไรล่ะ
ไม่แต่
สามสิบล้าน
แต่ผมไปนั่งอ่านแชทมามันบอกมีอะไรอ่ะเติม V สองพันรู้มีจี
คนแก่ใจหายห้าสิบห้า
แป๊บนึงนะ
เออแต่จะหายกูก็ไม่อยากเสียมันเว้ยแต่ถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าคนมันอยากไปอ่ะ
ที่กูบอกมึง
กูก็ห้ามไม่ได้เว้ยทั้งทั้งใจกูอยากให้มันอยู่อ่ะ ได้ครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้าน
มีคอมมูใช่ไหม
ตอนที่ผมตอนที่ดูในคอมมูเนี่ยแชทแม่งไหลเลยโอ้มีจีมีจีคืออะไรเนี่ยพี่
ก็มันเติม สองพัน วี ไอ พี ได้ จี พี เอส ไงโปรโมชั่นใหม่
ผมขับไม่ได้หรือว่าอะไรวะพี่
เออว่ะ
ทำไมอะ
มีมากๆไอ้พวกเราไปซื้อจีกันด้วยนะอย่าลืมซื้อจีกันด้วยนะ
ไม่ต้องเติมสองพันนะครับเติม V สองพัน
ใช่เหรอวีสองพันเลยเหรอ
เดือน V สองพันนะ มี G
พี่ขับไม่ได้วะพี่
เฮ้ยจะเอ๊ะจะ airdrop แล้วนี่หว่าไอ้มี่ไหนวะ
ขับไม่ได้วะใครขับได้วะผมมาด่า
เฮ้ยขอยึด ปอนคือมือปลอมแป๊บนึงไอ้มี่
เขาเพิ่งห่อเปล่า
เดินตามหัวหัวหัวเรือ
ถูกถูกภูมิพูดไป
เนี่ยอย่างอย่าง
ตองคิงครับเนี่ยตองคิงอ่ะ
อย่างรีวายเนี่ยเลือดกากีนังอ่ะเอามันละลายพฤติกรรมมาแล้วตอนเนี้ย
ตอนตอนแรกพวกผมจะไม่เอาเลือดกากีนังเลยนะ
ไม่เอาพี่พี่ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
ผมมาผมมา
ไอ้ตั้มพี่เกตอ่ะ
ไม่เอาเลย
แต่ว่ารีวายอ่ะผมผมชอบมันตั้งแต่ตอนเล่นกับพวกพี่แหละ
อืม
แล้วก็อีกคนนึงไอ้เจฟกับอเล็กกว่าจะพิสูจน์ตัวเองจน
มันมายืนสองเดือนสามเดือนอ่ะ
ยืนยืนตรงเอาอ่ะ
แก๊งพี่มีใครยืนรอแบบสองเดือนบ้างไหมล่ะสองสามเดือนอ่ะมีบ้างไหม
สองสามเดือนมี
คือยืนมายืนจริงๆอ่ะมาอยู่ตรงนี้เลยนะ
มายืนตรงนี้
เออมายืนทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะแบบสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
หายหลอมไม่มีโอ้ใครจะมายืนสองเดือนพี่
มีไงเนี่ยของพี่มี
ไอ้เจฟฟี่ไอเล็กอ่ะยืนมาทุกกิจกรรม
เนี่ยแหละคือคนที่เขาอยากเล่นจริงๆนะ
ไอ้ตั้มพูดว่าอะไรจะไม่รับผมบอกว่าถ้ามึงไม่รับมึงก็บอกเขาไปเลยไม่ใช่เขามายืนรอสุดท้ายมันก็ชนะใจคนในแก๊งแล้วเรามาได้
ใช่
ถูกภูมิพูดเลยเพื่อนเอ้ยพี่
คือคือตอนนี้แม่งแบบที่มันแพ้นี่มันไปหลายหัวเกินหรอ
นี่นี่สายเลือดกากินัง
จริงๆอ่ะไอ้รีวายพี่ไม่รับบอกแต่รีวายดูตาดิอ๋อรับเลยอย่างเงี้ย
แดงกลับนะ เออพูดไปเรื่อยเว้ย
พี่พี่ถ้าอย่างแรกอ่ะพี่ต้องหาหัวแก๊งที่มาแบบพี่เกตได้อ่ะอยู่อยู่ตั้งแต่บ่าย
นอกแบบว่าพี่แบบไม่อยู่แล้วฝากฝังไว้ฝากฝังได้เนาะ
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะพี่เกตมันมันทำให้คนในแก๊งเชื่อว่าถ้าถ้าตามแล้วแก๊งมันจะมีทรงอ่ะคือพี่
ภูมิเลขอะไรภูมิ
แม่งอยู่ทุกเวลา
ภูมิเลขอะไร
ตีสามตีสี่ยันเจ็ดแปดโมง
พูดไปภูมิพูดไปเลขอะไร
บ่ายสามโมงอ่ะอ่ะอันนี้จริง
ๆไม่ว่าจะทำอะไรก็อยู่
เล่นเล่นสองเกมอ่ะเลดเอ็มกับไฟเอ็มอ่ะวันนั้นผมเจอนอนเก้าโมงบ่ายสามเขาตื่นมามารันแก๊งแล้วอ่ะ
ภูมิเลขอะไรภูมิ
เลขหนึ่งพันพี่
เอ้ยเดี๋ยวรับเอง
เอาไปก่อนเลยสองหมื่นหนึ่งพัน
เอาง่ายพี่ดูตอนโดนแบนอ่ะตั้งพิมพ์ตามคนอ่ะตามแล้วตามอีกอ่ะโค้ดอ่ะพี่เกตอ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าพี่คนที่พี่เลือกมาเป็นหัวเขายังมาตั้งแต่บ่ายเพื่อให้คนในแก๊งเชื่อไม่ได้อ่ะมันมันก็มันก็ไม่ไหวหรอกหัว
พี่เกต
ถ้าพี่ตอสมาสองทุ่ม
ว่าไงน้อง
แล้วคนที่คุมมาพร้อมพี่อย่างเงี้ย
โอเคครับโอเคครับ
มันจะทำอะไรได้มันต้องมาตั้งแต่เนิ่นๆพี่หาคนที่
เราก็แบบ
มาตั้งแต่บ่ายๆได้
ใช่ติดเกมอ่ะพี่ต้องหาคนติดเกมเว้ย
พี่พี่มีวิธีพี่มีวิธีหายเครียดตอสเดี๋ยวรอพี่หลัง airdrop เสร็จก่อนตอนเนี้ยเดี๋ยวพาไปคลายเครียด
โอ้ย
ง่ายคือมันมันมีนัดแบบ
รถสี่
เดี๋ยวค่อยไปดิ
รถสี่รถสี่รถสี่
ต่อยกัน
รถสี่คลายเครียด
ถ้าชนะ โอ ซีก็เอาของไอซี
เออปะ
มันต้องแบบ
ด้วย
ผมขับเลยน้อง
ผมมีรถผมมีรถพี่เดี๋ยวไปผมมา
เออโอเค